Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ Duangdee Sook ก็ จะพาเพื่อนๆมาชมสถานที่ออกกำลังกายนะคะ สวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติ หนองอ้อนะคะ ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งก็อยู่ที่ตำบลสำพะเนียง อำเภอบ้านแพรก บ้านแพรกนี่ก็เป็น มงกุฎของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ประเทศไทยค่ะ ไทยแลนด์ นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะมา เที่ยวชมนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของหนองอ้อนะ ก็จะมีภาพสวยงามต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ดู มีทั้งดอกไม้ มีทั้งสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ย ผู้ออกกำลังกายวันนี้จะน้อยหน่อย เพราะว่าเป็นวันเสาร์ อาจจะนอนไม่ตื่นกัน แต่ถ้าช่วงเป็นช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นก็จะเยอะนะคะ นี่เรามาดู คนแรกกัน คุณลุงแก่ๆ ท่านอยู่ที่นี่ดูสิ ท่านพูดอะไร กับดอกไม้นะคะ
ลืมแล้วแป๊บเดียวลืมแล้ว
รักที่นี่ใช่ไหม
รักที่นี่ฮะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต่อไป ท่านก็สูงวัยเหมือนกันนะคะ มาออกกำลังกายที่เครื่องออกกำลังกายตัวนี้ ดูท่านสิ ยิ้มนะคะ ท่านต่อไปท่านก็มาวิ่ง คนนั้นจะมาวิ่งนะคะ ที่สวนของเราเนี่ย มันจะมี ทั้งที่วิ่งออกกำลังกาย แล้วก็เดินออกกำลังกาย แล้วก็มีสำหรับ ให้เด็กๆได้มาขี่จักรยานนะคะ หรือผู้ใหญ่ท่านใดที่จะมาขี่จักรยานในสวน ก็มีช่องทางจักรยานให้ขี่นะคะ มันเป็นความสุข ซึ่งพวกเราเนี่ย ในวันที่พักผ่อน ในวันที่มีเวลานะคะ มีเวลานี้ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นเนี่ย พวกเราก็จะมาออกกำลังกายกันได้นะคะ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี นะคะ นอกจากนี้เรายังจะเห็นทุ่งนา ทุ่งนาเนี่ยที่อยู่รอบๆสวนของเราว่ากว้างใหญ่ไพศาลแล้วนะคะ ทุ่งนาเนี่ยก็จะกว้างออกไปอีก วันช่วงที่เขาทำนาแล้วข้าวออกรวง ข้าวยังเป็นสีเขียวอยู่ยังไม่ออกรวงเนี่ย จะเป็น อาหารทางสายตาได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เพราะว่าสวยนะคะ ลงมาดูทุ่งนาแล้วก็ สิ่งงดงามตรงนี้นะคะ ค่ะ ดูทุ่งนาได้เลยค่ะ
นี่คือทุ่งนานะคะ ทุ่งนาที่อยู่ติดกับ หนองอ้อที่เรามาออกกำลังกายนะคะ โอ้มาเจอทั้งคู่เลยเป็นสามีภรรยากันเหรอคะเนี่ย อ๋อเจ้าของนาที่นี่ใช่ไหมคะ เป็นไงคุณสิงห์ใช่ไหมคะเนี่ย สบายดีไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณสิงห์ดีใจไหมคะที่ว่าพื้นที่ของนาเราเนี่ยติดกับที่ออกกำลังกายซึ่งประชาชนทุกคนมาอยู่ที่นี่หนองอ้อเนี่ยดีใจนะคะ ค่ะ โอ้เดี๋ยวคุณสิงห์ได้ออกทั่วโลกเลยนะเนี่ยนะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ให้อาหารสายตาแล้วก็ให้ผู้คนของพวกเราแล้วก็ต่างถิ่นเข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็ได้มาออกกำลังกายที่นี่ค่ะขอบคุณมากนาสวยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับช่วงท้ายนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาให้ชมได้เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นอาหารตาอาหารใจท่านใดที่พร้อมแล้วจะออกไปออกกำลังกายนะคะ เช้าไม่ทันไปเย็นนะคะ แล้วเจอกันที่ สวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติหนองอ้อสำพะเนียงของเรานะคะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆทั่วโลก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ